สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าตลาดบางใหญ่นะครับ วันนี้จะพามาเที่ยวที่เซ็นทรัลเวสเกตกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันที่บริเวณภายในห้างกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ตรงในบริเวณชั้นหนึ่งนะครับ เขามีจัดงานเกี่ยวกับเทศกาลอาหารนะครับ สยามโอทาวน์จัดกันตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบแปด กันยานะครับ ก็จะมีอาหารอร่อยๆเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นมันนะครับ เป็นมันม่วง มันญี่ปุ่น มีของกินเต็มเลยครับ งานนี้ ของคาวของหวานเยอะแยะมากมายทีเดียว ร้านนี้จะขายเป็นข้าวเกรียบนะครับ อันนี้ก็เขียนว่าโคตรเกี๊ยว ออกเป็นเกี๊ยวชิ้นใหญ่ทีเดียวครับเกี๊ยว ร้านนี้ขายเป็นอาหารไทยนะครับ กล่องละสี่สิบสามกล่องร้อย กลิ่นหอมน่าทานทีเดียวครับ นี่ก็มีขนมสาคู
นะครับพี่หมูยอไม่ใส่แป้งนะครับชิมก่อนได้ครับเผื่อถูกใจนะครับ
ครับ อันนี้จะเป็นหมูยอนะครับ เขาเขียนว่าสูตรเวียดนามไม่ผสมแป้งด้วย <chuckles>
อร่อยอร่อยนะ
กำลังร้อนๆเลย เดี๋ยวจะลองชิมดูครับ อ่า มีขายเกี่ยวกับพวกอาหารเกาหลีด้วยครับ มีกิมจิด้วย ส่วนร้านนี้จะเป็นอาหารไทยครับ โอ้ สีสันสวยงามน่ากินทีเดียว ส่วนร้านต่อไปก็จะเป็นผลไม้นะครับ มีเมลอน เมลอนเขียว กล่องละแปดสิบเอง ร้านนี้จะขายเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ ปูอัดสองกล่องร้อย มีซูชิด้วย
ข้าวต้มมัดเลยนะคะ แวะดูก่อนได้จ้า
สำหรับใครที่ชอบของทอดๆต้องร้านนี้เลยครับ ทุกเมนู สิบ บาทเอง ชิ้นใหญ่ทีเดียว และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศภายในงานมหกรรมอาหารนะครับ ที่เซ็นทรัลเวสเกตชั้นหนึ่งนะครับ จัดกันตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบแปด นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่อยู่บริเวณนี้ก็ มา ชิมอาหารอร่อยๆกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งหาของกินละ กินหอมทีเดียว ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ